สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะพาไปทำลายเซ็นนะคะสำหรับต่อท้ายของจดหมายออกทุกฉบับเลย เราไปที่ตั้งค่าค่ะฟันเฟืองด้านบน เลือกดูการตั้งค่าทั้งหมด อยู่ที่แถบทั่วไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ จนเจอหัวข้อลายเซ็นนะคะ ต่อท้ายของจดหมายออกทั้งหมดเลยนะคะ เราก็คลิกสร้างใหม่นะคะ ตั้งชื่อ ลายเซ็น1นะคะ เราก็สร้าง เรียบร้อยก็จะมี กล่องนะคะสำหรับให้เราพิมพ์ นะคะ ในที่นี้ก็จะ Copy มานะคะ พิมพ์ไปได้เลย อยากจะให้มีข้อความต่อท้ายอย่างไรนะคะ ก็ พิมพ์ได้เลยนะคะ จะเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะคะ ใช้ลักษณะของตัวอักษรอย่างไรตัวหนาตัวบางนะคะ หรือว่าจะใส่สีให้กับข้อความก็ได้ เรียบร้อยนะคะ เราก็ มาดูการตั้งค่านะคะของลายเซ็นด้วย เขาบอกว่าใช้สำหรับอีเมลใหม่ไหมนะคะ เราก็เลือกนะคะใช้ เป็นลายเซ็นที่1นะคะ หรือใช้สำหรับตอบกลับด้วยไหม ถ้าใช้เราก็เลือกลายเซ็นที่1นะคะ ที่เราตั้งค่าไปเมื่อสักครู่นี้ เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย และทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงด้วย เราจะมาลองเขียนจดหมายกันดูนะคะ ว่าจะมีไหม เห็นไหมคะว่าพอเวลาคลิกเครื่องหมายบวกปุ๊บนะคะ ส่วนของลายเซ็นด้านล่างสักครู่จะขึ้นโชว์ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะคะ ลองส่ง ทดสอบส่งหาตัวเองนะคะ เข้ามาแล้ว โอเคมาแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีลายเซ็นนะคะ หรือชื่อของเรา ต่อท้ายทุกกล่องข้อความที่ส่งออกและตอบกลับนะคะ